คารีสาเนี่ยใช้ที่นอนของ Bedgear มาตั้งแต่ตอนที่อยู่คอนโด จนกระทั่งคุณพ่อรับการผ่าตัดใช่ไหมคะ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับปัญหานู่นนี่นั่นมากมายคารีสาเลยตัดสินใจค่ะเซอร์ไพรส์ซื้อที่นอนจาก Bedgear ส่งมาให้คุณพ่อที่พัทยานะคะ และคือคุณพ่อน้ำตาไหลเลยค่ะ เขารู้สึกว่ามันรองรับสรีระเขาได้ดี แล้วพอเขาได้สัมผัสผ้าที่ Bedgear เนี่ยเขาเลือกใช้ เขารู้เลยว่าเขาแบบหลับสบายทั้งคืนแน่นอน เพราะว่ามันเย็นมากสัมผัสทุกอย่างแบบระบายได้อย่างดีมากเลยค่ะคารีสาเป็นคนที่ออกกำลังกายใช่ไหมคะ เราจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ พอเรากลับมานอนที่นอนเนี้ย มันก็จะยิ่งไม่ค่อยกดทับ รอบนี้ก็เลยเลือกที่นอนรุ่น M3 นะคะ ความพิเศษนะคะ คือเราสามารถเลือกระดับได้ถึง 4 ระดับค่ะ นุ่มสุดจนถึงแน่นสุดนะคะ แต่ความแน่นของเขาก็ยังนุ่มอยู่ดี มันเป็นที่นอนที่แน่นแต่นุ่ม เราพลิกตัวยังไงก็จะรองรับสรีระเราได้อย่างดีค่ะ และสิ่งสำคัญคือคารีสาบางทีนอนไม่เป็นเวลาใช่ไหมคะ บางครั้งก็อาจจะต้องกลับมางีบตอนบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นอนอะไม่เป็นปัญหาเลยแบบมันเย็นนะคะ ไม่เคยนอนแล้วแบบเหงื่อออกเลยมันเป็นสัมผัสที่ชอบแล้วก็ประทับใจมากๆ สำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถไปที่ Bedgear Performance Shop เลยค่ะ แล้วก็ดูนะคะ สาขาไหนที่ใกล้บ้านคุณก็รีบเข้าไปเลยนะคะ สามารถทดลองฟรีได้ด้วย ก็ลองไปนอนกันนะคะ ว่าใครชอบรุ่นไหนค่ะ